สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Life Secret นะคะ The Life Secret ความลับของชีวิตนะคะ ก็วันนี้ตั้งใจว่าจะทำสามคลิปให้ได้เหมือนทุกวันนะคะ บีก็ยินดีต้อนรับนะคะ กลับมาพูดกันต่อนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการ เอ่อ จริงๆคุยเรื่องของการย้ายประเทศมา มาสองคลิปแล้วนะคะ ว่า เออ เป็นใครอะไรยังไง ทีนี้ ก็ได้ไปดูคลิปหนึ่ง ซึ่งนี้มันน่าสนใจมากเลย ถ้าคือปกติช่องนี้นะคะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เรื่องการศึกษานะคะ การพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะ เราศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าเราอ่ะจะป้องกันตัวเรายังไง แล้วก็อยู่ยังไงกับโลก เอ่อ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็จะมาพูดถึงคนที่เขาเข้าไปอยู่ใน ตอนนี้บีไม่ทราบว่าถึงล้านหรือยังนะคะ แล้วบีก็เป็นสมาชิกอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งเราจะมาบอกว่าเหตุผลนะคะ ของคนที่เขาเข้าไป แล้วว่าคนพวกนี้เราก็บอก บีก็บอกแล้วนะคะว่ามันเป็นมนุษย์ทุกคนนะคะ เขาก็จะมีทางเลือกในชีวิตใช่ไหมคะ แล้วก็บีบอกแล้วว่าพวกนี้เขาเป็นพวก เอ่อ the profile นะคะ โปรไฟล์ดี การศึกษาดี มีฐานะระดับหนึ่ง คือมันมีหลายๆอย่าง หลายๆอาชีพ หลายๆกลุ่มของคนในนี้นะคะ แต่สิ่งที่น่ากลัวคือเขาเป็นคนที่อยู่ในช่วง Gen X Gen Y นะคะ หมายความว่าคนที่ตั้ง ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป ถึง ห้าสิบ ปีนะคะ พวกกลุ่มนี้นะคะ ซึ่ง มันมีผลกระทบต่อ เอ่อ สังคมยังไงรู้ไหมคะ ก็คือการที่คนทุกคนนะคะ พอมีความรู้ มีเหตุผล มีระบบการตัดสินใจเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบ แล้วนะคะ เขาก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดกับชีวิตเขาใช่ไหมคะ ทีนี้ สิ่งที่ดีที่สุดกับชีวิตเขาของคนกลุ่มนี้ค่ะ บางทีอ่ะ คนหลายๆคนนะไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่มันกระทบจากทางเลือก จากคนที่เขาเลือกกลุ่มนี้นะคะ ในนั้น ในนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายกลุ่มเลย ตั้งแต่คนที่ เอ่อ เป็น ทุกอาชีพสาขาค่ะ คือ อย่า อย่าเรียกว่าอาชีพที่ต้องการย้ายเลยนะคะ เรียกว่าคนรุ่นใหม่ดีกว่าค่ะ คนที่อยู่ในวัยทำงาน คนที่จะเป็นอนาคตของประเทศเราเนี่ย ตอนนี้ได้มีการตัดสินใจที่ต้องการเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดในชีวิต ทำไมคนถึงต้องเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดในชีวิต อันนี้มันเป็นเรื่องของ เอ่อ ผลประโยชน์ของแต่ละคนในการดำเนินชีวิต แล้วก็การที่เราเนี่ยลงทุนในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา หรือว่าเป็นเรื่องของการลงทุนในธุรกิจร้านอาหารโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ คือจริงๆเป็นนักลงทุนด้วย เราบีก็ซื้อกิจการด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ บางทีนะคะ เราต้องมาดูด้วยว่าการลงทุนใน เอ่อ สินทรัพย์ตัวใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลงทุนในหุ้น ตลาดคริปโตนะคะ หรือว่าจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนในที่ดินนะคะ การลงทุนเนี่ยค่ะ ความหมายของการลงทุนคนที่จะมาเป็นนักลงทุนได้นะคะ หมายความว่าคนคนนั้นต้องมีทั้งความรู้แล้วก็มีทั้งเงินนะคะ ถึงจะมาลงทุนได้ทีนี้ ชีวิตทุกคนนะคะคือนักลงทุน อย่างที่บีบอกแล้วสิ่งที่คุณมีเหมือนกัน แล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่มีจำนวนจำกัดได้มาไม่เท่ากัน แล้วก็แต่ได้ต่อวันเท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์อันนั้นนะมาก มากน้อยอย่างไร มีคุณค่าให้เกิดขึ้นยังไงนะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะ เท่าที่บีฟังเอ่อเมื่อวานนี้มีการสัมภาษณ์ความคิดเห็นของคนที่ก่อตั้งนะคะ มันเกิดจากการก่อตั้งของผู้ประกอบการแค่ ห้าสิบ คนที่ทำร้านอาหารนะคะ แล้วมันจะไปไม่รอด คนที่เกิดความเอ่อ เขาเรียกว่าเจ๊งอะค่ะ เรียกว่ามันจะไปไม่รอดจากโควิดครั้งที่หนึ่งใช่ไหมคะ ทีนี้พอเขาตั้งตัวได้ใช่ไหมคะ เขาก็เริ่มไม่มีรายได้จาก เอ่อธุรกิจที่เขาลงทุนไปนะคะ เขาก็เริ่มมองหานะคะ อันนี้มันเป็นนิสัยของนักลงทุนนะคะ ของคนที่มีวิสัยทัศน์ว่าเขาจะเลือก เอ่อ ขอบคุณ thank you Jamie good morning how <laughs> are you so เขาก็เลือกขอบคุณนะคะ คุณเจมี่นะคะให้มาให้กำลังใจ <laughs> ก็เขาก็จะเลือกเลือกลงทุนนะคะ ในสิ่งที่เขาคิดว่าจะได้ผลประโยชน์มากที่สุด อันนี้มันเป็นอุปนิสัยของนักลงทุนนะคะ คนส่วนใหญ่นะคะที่อยู่ในระบบโรงเรียนนะคะ ก็จะบอกว่า เขาจะสอนคุณให้ไม่เป็นลูกจ้างค่ะบีบอกเลยเขาจะสอนให้คุณเป็นลูกจ้างประจำ สอนให้คุณเข้าระบบเหมือนโรงงานนะคะ จะขาดคนทำงานไม่ได้ ซึ่งคุณก็เหมือนเครื่องจักรอันนึงนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันเนี่ย คุณทำงานคุณเป็นเครื่องจักรในบริษัทบริษัทหนึ่ง ซึ่งคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกร้องว่าฉันจะต้องมีความสุขในการทำงาน ฉันจะต้องได้ออฟฟิศดี ฉันจะต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมันไม่มีให้ มันขึ้นอยู่กับว่าโรงงานนั้นนะคุณอาจจะทำกับคนจีนที่อยู่ในแบบสลัม หรือคุณอาจจะทำที่คนจีน บริษัทระดับ five star ระดับโลกนะคะ อย่างหัวเว่ยหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การลงทุนของเราบีบอกแล้วว่าตัวเราเนี่ย คือเราลงทุนในตัวเองเรื่องการศึกษามาก่อนใช่ไหมคะ ถึงได้บอกว่าการศึกษาเนี่ยค่ะ มันสำคัญ มันสำคัญมากเลย แต่คนน่ะไม่เข้าใจแล้วมองไม่ออกบีเริ่มเข้าใจนะคะ พอบีฟังคลิปสัมภาษณ์ของรายการ Standard เมื่อวานนี้บีเริ่มรู้เลยว่า ความรู้เนี่ยมันสำคัญจริงๆ คนที่ไม่รู้นะคะ เขาก็จะคิดไม่ได้ เขาก็จะทำให้มุมมองเขาคิดต่างจากคนอื่น เพราะว่าความรู้พื้นฐานและประสบการณ์เราก็ปัจจัยในสิ่งที่เรามีในกระเป๋าอะค่ะ คือตัวเงินเนี่ยค่ะ มันไม่ มันไม่เท่ากัน มันจึงทำให้โอกาสในการตัดสินใจในการเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดของชีวิตของคนไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ทีนี้พอคนกลุ่มนี้นะคะ เริ่มจาก ห้า คนนะคะ กลุ่มที่อยากย้ายประเทศนะคะ จริงๆเขาไม่ได้อยากย้ายประเทศ แต่ว่าเนื่องจากว่าโลกนะคะ ระบบ centralized นะคะ มันทำให้ the world is small นะคะ คือเมื่อก่อนนี้นะคะ คุณจะโทรกลับเมืองไทยไปอเมริกา เมืองไทยไปอังกฤษเดินทางไปนี่ยากแล้วก็แพงมาก ขึ้นเครื่องบินนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้คนบินกันไขว่เลยค่ะ บินไปกินข้าวที่ฮ่องกงก็กลับมาได้อะค่ะ คือมันใช้เวลานิดเดียวไปเที่ยวกลับบ้านกลับบ้านมาได้เวลาในเอเชียนี่ค่ะหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็มีค่ะสี่สิบนาทีใน Southeast Asia หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะไปกินข้าวจะไปไหว้ไหว้พระที่ชเวดากองก็ไปได้หมดใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะการเดินทางยุโรปใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะไม่นานหนึ่งวันสองวันน่ะคุณวี long weekend สามารถเดินทางไปยุโรปแล้วก็กลับมาได้ถูกไหมคะแต่อเมริกาอาจจะยาวนานต้องใช้หน่อยทีนี้ พอคนนะคะจากประวัติศาสตร์เนี่ยจากคนนะคะเริ่มเดินทางนะคะเริ่มเดินทางจากจุดหนึ่งจากจุด A ไปจุด B แล้วก็ตอนนี้ถ้าคุณไปดูแผนผังของเครื่องบินนะคะคุณไปดูนะคะว่าการเดินทางเนี่ย เอ้ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าสิ่งที่บีบอกเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่คุ้นเคยไม่รู้เพราะว่าประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะทีนี้คุณไปดูเส้นทางสายการบินเลยนะคะว่าตอนนี้เส้นทางสายการบินนะมีทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่เราจะโดยสารนะคะมีคนโดยสารไปต่างประเทศเนี่ยมันก็ยังมีการทำ import export การซื้อขายนะคะแล้วก็จะมีใต้ท้องเครื่องบินนะคะก็จะมีการขายหรือว่าการส่งแบบ เอ่อซื้อสินค้าผ่านการขนส่งโลจิสติกผ่าน flight มานะคะซึ่งก็ค่อนข้างราคาแพงแต่ตอนนี้ก็น้อยลงเพราะว่าเครื่องบินนะคะสายการบินต่างๆเนี่ยก็มีมากขึ้นมีทั้งสายการบินที่รับขนสินค้าพวกนี้มีการซื้อขายกันข้ามประเทศอยู่แล้วซึ่งถ้าใครไม่ได้ทำธุรกิจโลจิสติกนะคะก็จะไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ่อตอนไปอยู่มะนิลานะคะก็สามารถที่จะซื้อดอกกล้วยไม้ของเมืองไทยนะคะซื้อยกเครื่องบินไปเลยค่ะซื้อเต็มเครื่องบินเลยในงานที่เขาจะมีวันเอ่อวันของศาสนาคริสต์ที่ฟิลิปปินส์เขาก็จะเป็นศาสนาคริสต์อีกแบบหนึ่งที่จะไม่ได้เหมือนที่อื่นนะคะ ทีนี้กลับมาพูดต่อว่าพอคนนะคะจากอดีตนะคะมีการเดินทางเกวียนมารถยนต์มามอเตอร์ไซค์มาเครื่องบินแต่ตอนนี้สายการบินถูก low cost เยอะใช่ไหมคะทีนี้มันเกิดการเคลื่อนย้ายของคนการลงทุนของคนใช่ไหมคะไม่ว่าจะเกิดการแต่งงานหรือว่าการเอ่อลงทุนทำธุรกิจอย่างเป็น expat นะคะก็ไปอยู่ต่างประเทศถ้าบียังไม่ต้องติดปัญหาว่าเออที่บ้านมีผู้ป่วยนะคะที่ต้องกลับมาดูแลเนี่ยบีก็ทำต่อไปแล้วเพราะว่ามันดีที่สุดเราเราเลือกทางเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดได้แล้วเราไม่จำเป็นต้องบอกใครไม่ต้องไปโพธนาบอกใครแล้วคนอื่นเขาก็ไม่รู้ด้วยเพราะทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในกระเป๋าเรามันอยู่ในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยคนหลายๆคนในโลกนี้นะคะตอนที่บีเดินทางท่องเที่ยวสิบปีที่แล้วนะคะคุณคิดดูสิว่าเขาคิดกันว่าเขาเป็น world citizen แล้วนะคะเขาไม่ได้เป็นไทย citizen เอ่อ American citizen หรือว่าฝรั่งเศส citizen นะคะ citizen คือประชาชนนะคะเขาเขาคนจำพวกหนึ่งที่บีรู้จักนะคะ ทั่วโลกนะคะ เขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นประชาชนของประเทศนั้นนะคะเวลาเขาเดินทางท่องเที่ยวห้าปีสิบปีเนี่ย บางคนนะคะบีรู้จักเกิดที่รัสเซียนะคะ immigrant ไปที่แคนาดา แล้วก็ท้ายที่สุดนะคะ ตอนนี้ไปซื้อไร่นะคะ อยู่ที่เอลซัลวาดอร์นะคะ หรือว่าที่เอ่อบราซิลนะคะทำสวนผลไม้เพราะว่าเขาเป็น fruitarian ก็คือการกินอาหารกินแต่ผลไม้อย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาไปสร้างชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ข้อจำกัดของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันไม่เหมือนคนที่อายุประมาณเอ่อสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ตอนนี้คนรุ่นนี้ที่คิดอยู่หรือว่า หกสิบ เจ็ดสิบ ที่อยากมีอำนาจอยู่คนพวกนี้นะคะ แนวความคิดเนี่ยมันจะอยู่เกิดในช่วงสงครามเย็น เพราะฉะนั้นนะแนวความคิดหรือว่าการศึกษาของเขาสิ่งที่เขามีอ่ะมันจะไม่เหมือนคนรุ่นใหม่เลย คนยุคสงครามเย็นนะคะ หกสิบ เจ็ดสิบ ปีตอนเนี้ย กับคนที่อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปียุคดิจิตอลค่ะ เรียกได้ว่าพูดกันคนละภาษา พูดกันคนละเรื่องอะค่ะ ทุกวันนี้ที่มันทะเลาะกันนะคะบีคิดว่านอกจาก บีคิดว่าเรื่องของการสื่อสารที่เราอ่ะคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเราอยู่กันคนละ gen เราอยู่กันคนละสภาพแวดล้อม ระบบความคิดของเราความรู้พื้นฐานที่เราตั้งต้นมาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ซึ่งคนที่อายุมากนะคะเขาก็ไม่มีความรู้เพราะว่าวันๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือ ไม่ดูข่าวไม่ได้ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมเขาเรียกว่าคนตกยุคอะเพราะคนตกยุคพวกนี้นะคะ มาคุยกับคนที่เขาแบบอยู่ในยุคดิจิตอลนะคะ ที่แบบดูข่าวเสพข่าวทุกวันดูเทคโนโลยีลงทุนในบิตคอยน์ตอนนี้วิวัฒนาการของบิตคอยน์เดี๋ยวเดี๋ยวบีจะมาพูดคลิปถัดไปนะคะ อันนี้จะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าประวัติศาสตร์ทำไมความคิดของคนไม่เหมือนกัน แล้วที่เรามีปัญหากันอยู่เนี่ยค่ะทั้งโลกเนี่ยก็คือในเมืองไทยนะคะ พิเศษนิดนึงมันปัญหามันมาจากการที่ระบบความคิดคุณที่เกิดมาคนละยุคคนละสมัย แนวความคิดกรอบความคิดวิธีการมอง vision attitude ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะก็จะไม่เหมือนกันทีนี้ คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น Gen Y ใช่ไหมคะดิฉันเนี่ย Gen X Gen X Gen Y ใช่ไหมคะคนพวกนี้นะคะสองรุ่นเนี่ยค่ะก็เป็นคนที่เป็นวัยทำงานในประเทศไทยใช่ไหมคะเป็นวัยคือเมื่อวานนี้บีพูดเรื่องสมองไหลนะคะ ยิ่งเข้าไปเมื่อวานนี้พอพอดูนะคะ ตอนที่ไปอยู่ Google นะคะบีทำงานบริษัทต่างประเทศหลายหลายบริษัทนะคะ ไปไปดูไปอยู่แล้วก็ได้คุยกับคนไทยที่เขามีโปรไฟล์ทำงานดีๆ ไปทำงานในที่เดียวกัน ตอนที่ไปอยู่ Google ก็เจอกับน้องที่ทำ YouTube นะคะไปเจอน้องที่ทำ Facebook เจอน้องที่ทำหลายๆอย่างนะคะหลายตำแหน่งหลายอาชีพ เจอทั้งวิศวกรนะคะ เป็นซอฟต์แวร์ เจอทั้งนักการตลาด เจอทั้งแบบเออ purchase จัดซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง พี แอนด์ จี นะคะ หรือว่าเออหลาย ๆ บริษัทที่เป็นบริษัทต่างประเทศนะคะ ก็มา เออไปทำงาน คนไทยก็ไปทำงาน เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยค่ะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ พอพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คนเขาก็เลยต้องไปเออใช้มาเลเซีย สิงคโปร์นะคะ ทั้งๆที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มี Head Office แล้วก็มีเขาเรียกว่าเอ่อโอกาสที่จะทำธุรกิจแล้วก็ได้กำไรมากกว่าส่วนใหญ่เนี่ยสาขาใหญ่ๆ แล้วก็บริษัทต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาเนี่ยก็มาลงทุนในเมืองไทย แล้วก็เอาเงินจากเมืองไทยไปเยอะแยะมาก แล้วก็ใช้คนไทยในงานทำงานด้วย ซึ่งไปทำงานนอกประเทศเพราะว่า Head Office อยู่ที่ต่างประเทศ คุณคงจะได้ยินคำว่าคนไทยสมองไหลมานานแล้วนะคะ แล้วมันเป็นเรื่องจริง เพราะว่าคนที่มีความรู้ความสามารถเขาก็อยู่ในช่วงยุคของวัยทำงานนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นช่วงวัยด้วยว่าพอเขาคนพวกนี้นะคะเขาเรียกว่าเอ่อคนที่อยู่ในยุคของเอ่อการตัดสินใจเร็วทำอะไรเร็ว แล้วก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะไม่ไม่ได้อยากทำงานโรงงาน ไม่ได้มีความคิดเข้าระบบแล้วว่าเกิดมาเนี่ยรู้แล้วว่าเงินอยู่ในอากาศใครความใครมีความสามารถก็คว้าเงินไป ถ้าใครที่อายุมากกว่าสี่สิบ ห้าสิบขึ้นไปนะคะบีคิดว่าเขายังมีระบบความคิดเก่าๆอยู่ยังคิดว่า เอ่อโลกเนี่ยมันเป็นเหมือนเดิมแต่จริงๆโลกไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะแต่ตัวเขาต่างหากที่เป็นกบในกะลาแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าโลกมันเปลี่ยนไปขนาดไหน ซึ่งตอนนี้ทุกวันนี้นะคะเขามีระบบ farming นะคะทำบิตคอยน์เขามีการสร้างระบบเสมือนจริงนะคะ ระบบการเงินที่อยู่ในโลกที่มันเป็นบล็อกเชนนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาเงินฝากธนาคารนะคะ ธนาคารใช้เป็นตัวแลกเปลี่ยนหรือว่าเก็บค่าธรรมเนียมในการฝากเงิน ซึ่งท้ายที่สุดนะธนาคารธนาคารนะคะก็จะตายไป นะคะ หรือว่าธนาคารต้องสร้างบล็อกเชนตัวใหม่มาที่จะต้องทำธุรกิจนะคะ ในการออกเหรียญขึ้นมานะคะ เพราะว่า จะต้องสร้างหาโมเดลธุรกิจใหม่ หาตลาดใหม่ๆ หาลูกค้าใหม่ๆ ลูกค้าเดิมๆเนี่ยนะคะ ก็จะจะมีคนที่ล้าหลังอยู่อะค่ะ ใช้ธนาคารเป็นที่เก็บเงินไม่เอาไปลงทุนนะคะ ซึ่งมันน้อยมากพอคนนะคะ พอเข้าอายุ หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้แล้ว เขาจะยึดติดพวกเกิดยุคสงครามเย็นนะคะ จะยึดติดมากว่าสิ่งที่เขาคิดต้องถูก เขาต้องชนะเลิศ เขาต้องอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมาเจอคนรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์และโอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ที่จะย้ายประเทศนะคะ เขาอะเลือกตามคำเลือกที่ดีที่สุด แล้วก็ในการลงทุนนะคะ มันเกิดจากผู้ประกอบการร้านอาหารร้านอาหารนะคะ ห้าสิบ คนเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอคำว่าเราชวนกันย้ายประเทศไป เขาไม่ได้ชวนนะคะ เขาอะตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนว่าไปลงทุนในประเทศอะไรดี ซึ่งมันเกิดขึ้น สิบ ปีที่แล้วนะคะ มันไม่ใช่เพิ่งเกิด บีก็คิดอย่างนี้ เพื่อนบีก็ลงทุนในต่างประเทศหลายคนนะคะ แฟนบีก็ลงทุนในต่างประเทศหลายคน ก็เรายังไงคะ มัน มันในมีแนวความคิดเนี้ย มันมาจากหนึ่งของเรื่องของเศรษฐศาสตร์ ของ ของคุณภาพชีวิตนะคะ ทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็โอกาสในลงในการลงทุนนะคะ ถ้าเราเลือกลงทุนในประเทศไทยกับประเทศเวียดนามตอนนี้นะคะ ถ้านักลงทุนนะคะ เขาจะไปลงทุนในเวียดนาม เพราะว่าค่าอันดับแรกเลยนะคะ กฎหมายและกฎหมายของประเทศเวียดนามเนี่ยสามารถทำให้เราอ่ะสามารถซื้อที่ดินเป็นของเราได้ไหม อย่างประเทศเขมรนะคะ เราสามารถที่จะซื้อที่ดินแล้วก็ใช้ชื่อเป็นชื่อเราได้เลย ถ้ากรณีที่เราเป็นชาวต่างชาตินะคะ สอง กฎหมายในการลงทุนเวลาเราไปลงทุนเนี่ยต้องจดทะเบียนยังไง ต้องต้องเซ็นสัญญากับรัฐบาลมีกฎข้อห้ามอะไรบ้าง อย่างเช่นถ้าคุณไปลงทุนประเทศจีนนะคะ คุณจะผลิตยามาสักเม็ดหนึ่งเนี่ย คุณต้องบอกหมดเลยนะคะ บอกสูตร แอป Apple Apple iPhone Google อะไรเงี้ย ต้องบอกหมดเลยนะคะ ว่าชิปทำยังไงอะไรยังไง แล้วก็ประเทศจีนเป็นประเทศที่ลอกเลียนแบบใช่ไหมคะ เขาก็ลอกเลียนแบบมาจากแม่พิมพ์เนี่ยค่ะ มันก็เหมือนว่าเอาหัวใจของธุรกิจไป เขาก็สามารถสร้างธุรกิจที่มันทดแทนขึ้นมาได้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่แบรนด์เดียวกัน แต่โทรศัพท์ก็คือโทรศัพท์ คุณคิดว่าจีนเป็นคนแรกที่คิดระบบโทรศัพท์ได้เหรอคะ ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเขามีความฉลาดในการลอกเลียนแบบ นะคะ แล้วก็กฎหมายของประเทศเขาเขามีความฉลาดว่า เออ ถ้าคุณจะมาลงทุนในประเทศเราเนี่ย ค่าเรามีแบบว่าสองร้อยล้านคนใช่ไหมคะ ประเทศจีนมากกว่าสองร้อยล้านคน เรามีกำลังซื้อ เรามีจำนวนประชากร เราเอาตรงนี้เป็นต้นทุนในการต่อรองในการที่บริษัทต่างๆนะต้องมาลงทุน เพราะว่าตลาดจีน ตลาดอเมริกา ตลาดอินเดียนะคะ ตลาดอินโดนีเซีย พวกนี้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นนะธุรกิจในอนาคตนะคะ มันจะผูกขาดกับประเทศเหล่านี้นะคะ ประเทศที่มีศักยภาพของจำนวนคนซื้อ และเมื่อธุรกิจขายในออนไลน์นะคะ คุณจะไม่มีการ import export อีกแล้ว import export เนี่ยมันจะตายไป เพราะว่ามันซื้อจากอะไรคะ มันซื้อจากแพลตฟอร์มนะคะ ที่เป็น e-commerce ซึ่ง e-commerce นะเข้ามาแบบ คือ สิบ ปีแล้วอะค่ะ บีอยู่ตั้งแต่สมัยรุ่นแรกๆที่สร้างมาเลย เพราะฉะนั้นนะ e-commerce มันไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ว่าคนที่รู้อาจจะรู้ผิวๆ รู้เปลือกๆ รู้แค่บางส่วน แต่ยังไม่รู้ว่ามันใช้ประโยชน์ที่จริงๆของมันของระบบ e-commerce หรือว่าระบบบล็อกเชนที่มันกำลังเข้ามานะคะ ใช้ประโยชน์แล้วก็หาเงินแล้วก็ ทำให้เราอ่ะ มีธุรกิจในรูปแบบใหม่ได้ยังไง ทีนี้คนที่เป็นผู้ประกอบการนะคะ กลับมาเรื่องของคนที่ย้ายประเทศเขาก็รวมตัวกัน แล้วก็ถามข้อมูลกันว่าจะไปลงทุนที่ไหนอะไรยังไง มีถ้าคุณมีเงินลงทุนสิบ หนึ่งล้านบาท สิบล้านบาท ถ้าคุณลงทุนเมืองไทยคุณได้กำไรเดือนละเดือนละล้าน ถ้าคุณไปลงทุนที่เวียดนามคุณได้กำไรเดือนละล้านห้า หรือเดือนละสองล้าน ถ้าคุณไปลงทุนที่ลาวคุณจะได้กำไรเดือนละสองล้านอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะไปไหมคะ เห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะว่าต้นแบบวิธีคิดน่ะเพราะว่าประเทศไทยมันไม่มีโอกาสในการลงทุนให้กับนักลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่มีเงินนะคะอย่าง ซี พี เองก็ยังต้องไปทำโลตัสนะคะทำบิ๊กซีอยู่ในต่างประเทศนะคะบิ๊กซีก็ไปเปิดที่มาเลเซียละโลตัสอย่างเงี้ยค่ะไปเปิดที่ประเทศจีนแมคโครอย่างเงี้ยค่ะก็ดีนะคะอันนี้บีมองว่าดีเพราะว่ามันเป็นศูนย์กระจายสินค้าจากประเทศไทยออกไปให้ต่างประเทศแล้วก็ทำให้ตลาดมันกว้างขึ้นทีเนี้ยคนฉลาดก็ถึงคิดได้อย่างนี้คนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มองอะไรที่มันเป็นการพัฒนาทำให้ตลาดมันโตทำอาชีพมองโอกาสในอากาศเจอนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนนะคะที่รวมตัวกันเนี่ยมันก็เริ่มมาเรื่อยๆเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่จบมาตั้งแต่โควิดปีที่แล้วนะคะเด็ก Gen Y เนี่ยอายุยี่สิบกว่าๆยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองใช่ไหมคะจบมามันไม่มีงานทำพอไม่มีงานทำก็ต้องหาที่คนเรามันต้องตะเกียกตะกาย นะคะ จะต้องทำให้ชีวิตตัวเองอ่ะดีขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่เข้าไปรวมกลุ่มพวกนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าไม่เป็นนักลงทุนก็ไปเรียนไปทำงานเป็นหมอแพทย์พยาบาล อย่างที่คุณรู้นะคะ ว่ามีการจับกลุ่มของหมอแพทย์พยาบาลเมืองไทยที่เขาไม่อยากอยู่เมืองไทยแล้ว เพราะรายได้แล้วก็ค่าครองชีพนะคะ รายได้ที่เขาได้จากการทำงานนะคะ จำนวนชั่วโมงที่มากแต่ว่า ผลตอบแทนที่ได้รับมันน้อย เนี่ยค่ะ คือเหตุผลที่เขาอยากย้ายประเทศ แล้วถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องการเมืองทั้งหมดนะคะ ก็เกี่ยวเหมือนกัน เพราะว่าการเมืองนะคะ คนที่ควบคุมระบบธุรกิจในเมืองไทยไว้เนี่ย ก็พยายามที่จะปิดกั้นโอกาสนะคะ คู่แข่งไม่ให้สามารถที่จะมาทำตลาดหรือว่าแข่งกันได้ คือมัน ถ้าเราเปิดให้มันเป็น red market สามารถแข่งขันได้ทุกคนใช่ไหมคะ โอกาสในการทำกำไรเราก็จะน้อยนะคะ ถ้าเราเป็นคนผูกขาดทำธุรกิจ คุณจะเห็นได้ต่างๆนะคะ ว่าธุรกิจในเมืองไทยนะคะ ตั้งแต่โควิดรอบที่หนึ่งรอบที่สองผ่านมาเนี่ย ธุรกิจแล้วก็ตลาดในเมืองไทยถูกผูกขาดไปด้วยคนจำนวนจำกัดนะคะ ที่ต้องการหารายได้หากำไรบนความ เอ่อ เขาเรียกว่าความลำบากแล้วก็โรคร้ายวิกฤตเข้ามา มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่ายิ่ง ยิ่งมีวิกฤตเข้ามาเยอะๆ เขายิ่งโกย เขายิ่งได้เยอะขึ้น เขายิ่งรวยขึ้น คุณคิดว่าเขาทำอาชีพอะไรคะ แสดงว่ามันไม่ปกติใช่ไหมคะ หรือว่าทำอาชีพที่ว่าคุณต้องขายหน้ากากล่ะ ขายยาล่ะ ขายอะไรที่มันเกี่ยวกับที่ เอ่อ วิกฤตเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันชอบ ในสงครามยังมีคนค้าอาวุธรวยเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่จะมาให้นะคะ คลิปนี้ก็คือ เอ่อ จริงๆไม่อยากพูดเรื่องการเมืองนะคะ เพราะว่ามันพูดมาเยอะแล้ว บีก็เบื่อ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกฎกลไกนะคะ เพราะฉะนั้นในตลาดนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีกลไกของตลาดใช่ไหมคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนมีตัวกลาง มีตัวชี้วัด มีราคาสินค้า มีต้นทุนสินค้า มีราคาขาย มีกำไร มันจะมีนักลงทุนเกิดขึ้น ในการเมืองก็เหมือนกัน มันคือตลาดธุรกิจการเมืองนะคะ ลักษณะเดียวกัน ก็คือคนที่ทำการค้าขายทำธุรกิจนะคะ เข้ามาในการเมืองแทนที่มันจะเป็นการเมืองที่ปกครองประเทศใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีผลประโยชน์พ่วงมาด้วย ก็คือนักธุรกิจที่มีธุรกิจเข้ามาแล้วก็ เอ่อ เอื้อต่อผลประโยชน์ของตัวเอง มันก็ มันก็มี มันแยกกันไม่ขาด เพราะว่าระบบของเมืองไทยมันเป็นระบบอุปถัมภ์นะคะ บีก็คิดว่ามัน เอ่อ สามารถเกิดขึ้นได้ ทุกประเทศมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาพูดดีกว่าว่าเราอ่ะจะทำยังไงให้การมีชีวิตของเราจากนี้ไปนะคะ ใน ในเมื่อโลกนี้มันเล็กมาก เราอ่ะต้องหา การลงทุนหรือ หรือว่าอาชีพอะไร หรือว่าสิ่งที่เราต้องการเป้าหมายชีวิตนะคะ อย่างบีนะคะ บีก็เห็นโอกาส แต่ว่าบีไม่อยากไปต่างประเทศแล้ว เพราะว่าบีไปอยู่มาแล้ว แล้วบีรู้ว่าบีรักเมืองไทย และเมืองไทยดียังไง แต่ว่าสิ่งที่บีทำมาคือเลือกลงทุนในธุรกิจอะไร ที่มันจะทำให้เกิดรายได้ แล้วก็ทำให้ชีวิตอยู่ไปในช่วงวิกฤตนะคะ ทุกคนน่ะโดนหมด แต่ว่าทำยังไงคุณถึงจะรอด อันนี้มันการเป็นการพิสูจน์ความสามารถที่แท้จริงของคนทุกคนเลยว่า เออ คุณจะอยู่ยังไง อยู่อย่างมีความสุข มันไม่ใช่เรื่องระบบความคิดที่ทำติดต่อกันมา มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ เออ การลงทุนใน เอ่อ ในตลาดคริปโตนะคะ ในตลาดของ เอ่อ ออนไลน์นะคะอีคอมเมิร์ซแล้วก็ตัวของตลาดหุ้น ว่าตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็เรามาพูดถึงเรื่องของการทำมาหากิน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายระบบ นะคะ ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะการเปลี่ยนแปลงนะมันทำให้เราพัฒนาขึ้นหรือแย่ลงขึ้นอยู่ว่าแบบการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบีจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลง ซึ่งคนทั้งโลกเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเราต้องตามโลกให้ทันวันนี้ลาไปก่อน The Life Secret สวัสดีค่ะ